กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่อง Saow saow in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้สาวน้อยก็กราบสวัสดียามเช้าๆ อยู่ในห้องน้ำเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า <laughs> เจอกันในห้องน้ำนะจ๊ะทุกคนจ๋า กับชุดสบายๆ อยู่เฮือนอยู่ซานนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้สาวน้อยกะทักทาย ทักทายในห้องน้ำห้องส้วมเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า <laughs> ไม่ว่ากันนะจ๊ะ กับสายย่อเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอเคจ้ะทุกคนจ๋า สาวน้อยก็ต้องเปลี่ยนกล้องนะจ๊ะเนาะ เปลี่ยนจากโทรศัพท์นะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่าโทรศัพท์มันวงกว้างนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าขาตั้งกล้องใหญ่โตนะจ๊ะทุกคนจ๋า ตั้งอยู่ในห้องแคบๆ บ่ได้นะจ๊ะเนาะ สาวน้อยก็ต้องเปลี่ยนกล้องนะจ๊ะ ตรีด เปลี่ยนมาเป็น GoPro จ้ะทุกคนจ๋า นี่เลยนะจ๊ะเนาะ เอา GoPro มาใส่ มา GoPro บ่ได้อันนั้น เปลืองเนื้อที่นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า คือว่าเฮาตั้งไว้หม่องใดก็ได้เนาะจ๊ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า เว้าหลายกันย่าง มาช่วย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy.
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know. It's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of this rage, am I
โอเคจ้ะทุกคนจ้ะ ห้องน้ำห้องเดียวนะจ๊ะเนาะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะจ๊ะเนาะ สาวน้อยก็ต้องตัดออกเป็นบางตอนบางช่วงบางอย่างนะจ๊ะเนาะ ที่ว่าให้รวบรัดและตัดเร็วๆ มาก เบิ่งบ่ต้องเบิ่งนานนะจ๊ะเนาะ เบิ่งบ่ต้องสับสนนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เรามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ หลังจากสาวเหลือน้อยทำห้องน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็เป็นตานอน เอ้ย บ่แม่นว่าเป็นตานั่งนะจ๊ะเนาะ แล้วก็เป็นตาใช้งานนะจ๊ะเนาะ บ่เป็นตานอนดอกนะจ๊ะเนาะ <laughs> มันร้อนจ้ะอยู่ในนี้นะจ๊ะเนาะ ไปจ้ะ นี่เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็ได้ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ ก็สว่างไสวในลูกตานะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จจ้ะเนาะ ขอบคุณและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saow saow in Sweden อยู่ในช่วงอยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะเนาะ วันนี้ไม่ได้อยู่ในครัวนะจ๊ะเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาชมวิวในครัว เอ้ย ในห้องน้ำนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไว้พ้อกันคลิปหน้าอีกเลยนะจ๊ะเนาะ กราบสวัสดีจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะเนาะ อำ